น้ำมันมะพร้าวกินตอนไหนดี พร้อมประโยชน์ดีๆที่คุณห้ามพลาด น้ำมันมะพร้าวเป็นที่รู้จักกันในฐานะของดีจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือ น้ำมันมะพร้าวกินตอนไหนดีถึงจะเหมาะสม วันนี้เราจะพาคุณไปไขข้อสงสัย พร้อมส่งประโยชน์ที่น่าสนใจจากน้ำมันมะพร้าวที่คุณไม่ควรพลาด การกินน้ำมันมะพร้าวตอนเช้าขณะท้องว่าง ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญอิ่มนาน กินก่อนออกกำลังกาย ช่วยเพิ่มพลังงานและความอึดของร่างกาย กินก่อนมื้ออาหารหลัก ช่วยลดความอยากอาหาร อิ่มเร็วขึ้น กินก่อนนอน น้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันชนิด MCT ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญพลังงานในขณะนอนหลับได้ ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวที่คุณห้ามพลาด 1. ช่วยลดความอยากอาหาร 2. ช่วยป้องกันฟันผุ 3. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด 4. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน 5. บำรุงผิวพรรณและเส้นผม ข้อควรระวัง แม้ว่าน้ำมันมะพร้าวจะมีประโยชน์มากมาย แต่ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม สำหรับผู้ที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Protriva ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ